สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งเช้านี้นะครับมีเรื่องราวน่ารักน่ารักสดใสสดใสของไรอัลกาจบัณฑิตนะครับที่ต้องบอกว่าพอเจอกระแสดราม่าผ่านไปปุ๊บนะฮะเรื่องนั้นก็จบไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับมีเวลาว่างก็ไปพักผ่อนริมชายหาดแห่งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าไรอัลกาจบัณฑิตลูกชายแห่งชาตินะครับของแม่ๆขวัญใจมหาชนที่โด่งดังในขณะนี้นะครับก็สร้างความประทับใจสร้างความน่ารักตะมุตะมิให้กับแม่ๆได้เห็นกันอีกแล้วนะครับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับเป็นลูกชายคนโตมีน้องชายหนึ่งคนนะครับจบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบางกะปิปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นปีที่สองคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับในช่วงวัยเด็กไรอัลเคยมีน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลกรัมโดยไรอัลนะครับใช้เวลาเพียงหนึ่งปีครับลดน้ำหนักลงมาเหลือประมาณเจ็ดสิบกิโลกรัมด้วยการออกกำลังกายและควบคุมอาหารจนทำให้มีภาพลักษณ์ที่ดูดีขึ้นซึ่งวันก่อนนะครับเป็นวันหยุดพักผ่อนของไรอัลก็ได้เดินทางไปเปิดหูเปิดตาพักผ่อนสมองเบาๆที่ริมหาดแห่งหนึ่งโดยมีการขี่ม้าน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูนะครับจนแม่ๆเนี่ยคอมเมนต์แซวกันแบบรัวๆเลยโดยไรอัลนะครับโพสต์แคปชั่นว่าวันนี้วันหยุดแต่อย่าหยุดรักผมนะครับวันนี้ก็ยังเป็นกำลังใจพื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับให้น้ำลดเร็วๆครับเป็นห่วงนะครับแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตและอีกข้อความหนึ่งนะครับบอกว่าสมใจอยากในขณะที่แม่ๆไม่พลาดนะครับที่จะเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องม้าคงดีใจที่มีหนุ่มหล่อเสียงดีมานั่งมีความสุขพักผ่อนครับคนเก่งฟินๆเลยนึกแล้วว่าวันนี้หนูไรอัลต้องมีความสุขในวันพักผ่อนเดาถูกด้วยครับเจ้าม้าตัวนี้ชื่ออะไรนะช่างโชคดีจริงๆมีศิลปินเบอร์ต้นๆของประเทศไทยได้มาใช้เป็นยานพาหนะด้วยขอให้มีความสุขในวันพักผ่อนนะลูกไอ้เรื่องไม่ดีที่ทำให้ปวดหัวโยนทิ้งทะเลไปให้หมดเลยมีความสุขมากๆลูกชายคนเก่งของแม่ๆหล่อน่ารักมากเลยวันนี้น้องไรอัลคงจะหายเหนื่อยบ้างนะครับได้พักผ่อนบ้างไรอัลกาจบัณฑิตนะครับคือหนึ่งในประวัติศาสตร์ของรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคที่ครองแชมป์ยาวนานถึงสองร้อยสมัยด้วยเงินรางวัลสะสมกว่า ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทและยังได้บริจาคช่วยเหลือคู่แข่งในทุกสัปดาห์รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสนหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทจนถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติประจำรายการเลยครับหลังจากนั้นไรอัลก็ประกาศสละตำแหน่งเองนะครับเพื่อเปิดทางให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆเนี่ยได้มาสานฝันต่อนะครับแต่ตัวของไรอัลเองก็กลับมานั่งในรายการอีกครั้งหนึ่งในฐานะนักร้องรวยโชคทำหน้าที่ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันและก็มีหน้าที่เพิ่มโอกาสในการคว้าดาวในรอบเสี่ยงโชคด้วยนะครับด้วยการร่วมร้องเพลงชิงดาวให้กับแชมป์ประจำวันเรียกว่าจะไม่ได้อยู่ในฐานะแชมป์แต่ไรอัลก็ยังคงอยู่คู่รายการไม่ไปไหนครับกลายเป็นตำนานบทใหม่เป็นที่เรียบร้อย ไรอัลกาจบัณฑิตนะครับเป็นนักร้องสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับที่บริหารงานโดยหม่ำจกมกในเครือของ Workpoint และได้ปล่อยเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันถึงสองเพลงก็คือรักเก่าข้างกองฟางและก็ฉันรักเพลงลูกทุ่งเร็วๆนี้ได้ฟังเพลงใหม่ของไรอัลกาจบัณฑิตอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นรอติดตามรับฟังและก็ปั่นวิวกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ